สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สังกะรี Official นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเช็คนะครับเช็คสายวัดไมล์นะครับวัดไมล์ของ Yamaha Fino นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่าเนาะนะครับ นะ Yamaha Fino ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เช็คไอ้นั่นด้วยนะครับไอ้ชุดไอ้แผงคอมันนะครับ มันขยับได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันขยับได้ยังไงนะครับนี่ฮะฟีโน่ตัวนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวปีเท่าไหร่นะปีไหนนะครับ นะ ฟีโน่ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็หลายปีแล้วนะครับ แต่สภาพมันยังแจ่มอยู่ก็เพราะว่ามันเคยล้มมานะครับ เคยล้มมาแล้วก็เปลี่ยนชุดสีใหม่นะครับ ชุดข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือได้เปลี่ยนใหม่นะครับโช้คเชิร์กเลยเปลี่ยนใหม่หมด นั่นคือสาเหตุนะครับที่ทำให้คอมันไม่แน่นนะครับ ตอนนี้คอมัน กักกึกกักโยกได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกปืนแตกหรือว่าขันน็อตคอไม่แน่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ไอ เนี่ย สายไมล์มันเนี่ยนะครับไม่ทำงานนะครับ ก็คือรถวิ่งแต่ไมล์นะครับ ไมล์วัดความเร็วเนี่ย ไม่ขึ้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ไมล์ไม่ทำงานนะครับ ก็เลย จะลองถอดเช็คดูนะครับว่า มันปัญหามันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ นะ นี่ก็คือ2เรื่องที่เราจะเช็ค เพราะว่ามันอยู่ ส่วนเดียวกันนะครับ ของวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่าคอมันโยกยังไงนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เพราะว่าเหมือนจะโยกแต่โช้คใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้นะ มือเดียวนะครับ เห็นไหม นะครับ มันจะมี จังหวะกึดกึดกึดได้นิดนึง เห็นไหมฮะ นี่ จะมีจังหวะที่มัน ขยับได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ล้อมักจะไม่ตรงกับไฮแฮนด์นะครับ แล้วก็สำคัญคือมันสามารถที่จะบิดได้ <laughs> ล้อกับแฮนด์บิดไปคนละทางได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูวันนี้นะครับผม โอเคครับ เราเห็นจุดที่มันมีปัญหาแล้วนะครับ จุดที่มันโยกได้จุดแรกคือจุดนี้นะครับ นี่ จุดนี้เลยนะครับ ลูกปืนน่าจะแตกนะครับ ฟังเสียงได้ครับ แก๊กก็แก๊กก็แก๊กคือมันโยกได้ครับผม และก็จุดที่คอมันบิดไปบิดมาได้ก็คือจุดนี้ จุดนี้นะครับ น็อตขันไม่แน่นนะครับ ไอ้ส่วนลูกปืนนี้ เดี๋ยว รอบหน้านะครับเราถึงจะทำการเปลี่ยนนะ รอบนี้เอาง่ายๆก่อนก็คือจุดนี้ เราจะขันน็อตตรงนี้แล้วก็เช็คสายไม้นะครับ นะ ว่าจุดลูกปืนนี้น่าจะได้ถอดเยอะอยู่นะครับ ก็คือรถยังใช้งานอยู่นะครับเราก็จะซ่อมไปทีละนิดเพราะมันเป็นรถตัวเอง <laughs> นะครับ นี่ ชัดเจนเลย เสียงยังดัง น็อตตัวนี้นะครับก็เป็นน็อตเบอร์14นะครับก็ใช้บล็อกขันไปเลยนะครับ นี่ใช้ด้ามต่อยาวๆออกมาขันข้างนอกนี่ ไม่มีงานใดไม่มีปัญหานะครับทุกงานจะต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ มีปัญหาเราก็แก้ไปตอนนี้คือน็อตมันหมุนตามครับผมนะ เราขันไปมันก็หมุนตามนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีจับประแจก่อน อาจจะได้ถอดชุดสีข้างหลังออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวหาวิธีก่อนแล้วครับผม ในจังหวะที่มันมีระยะขันแค่นิดเดียวอย่างนี้นะครับไอ้ประแจแบบนี้สำคัญมากๆเลยนะครับไอ้ประแจก๊อกแก๊กที่มันเป็นแหวนข้างปากไตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ โอเค เนี่ยขันได้นะครับ ก็แก๊กก็แก๊กนะครับอันนี้ก็ใช้ประแจแหวนนะครับจับไปนะครับ โอเคมาขันกันเลยแน่นเรียบร้อยครับผม อารมณ์เหมือนยังไม่ได้ขันมาจากร้านนะครับ <laughs> แล้วก็ขี่กันมาไม่รู้กี่ปีนะครับนี่โอ้สุดยอดนะครับ มันเป็นรถแฟนผมนะครับนี่ตั้งแต่ล้มมาก็หลายปีแล้วจ้ะจะ 5-6 ปีแล้วมั้งนะครับที่ทำมาจากร้านนะ หรือไม่แน่เขาอาจจะขันมาแน่นแล้วนะครับแต่ว่า ขี่ไปขี่มามันจะหลวมนะครับนะ ต่อไปเราก็ไปเช็คระบบไอ้สายไม้นะครับเข็มไมล์ ว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมลองหมุนล้อให้ดูก็ได้นะว่ามันทำไมมันขึ้นไม่ขึ้นจริงไหมนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามาหลอกกัน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องหาอะไรรองท้องก่อนนะครับหิวข้าวไม่ใช่ <laughs> นี่ รองท้องรถครับผมนะมันต่ำมันหมุนล้อไม่ได้นะครับโอเค จึ๊บ พอดีไหม โอเค หมุนได้แล้วจะหมุนให้ดู ปึ๊บนะครับปกติหมุนแค่นี้มันก็ต้องขึ้นแล้วนะ ประมาณ10 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ <laughs> มาดู เอาใหม่ โอ้ลำบากเหลือเกินมือเดียวเนี่ย ครับเอา หมุนล้ออยู่นะครับนี่ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับผมขี่ทุกวันผมก็รู้มันไม่ขึ้น <laughs> นะ เอาละโอ้เหนื่อยไปนะเดี๋ยวมาหาจุด ที่มันมีปัญหากันนะครับ ก็เช็คเบื้องต้นก็คือ2จุดนะครับก็คือ จุดด้านล่างนี้นะครับว่าเดือยมันหักมันขาดมันลุ่ยมันเลยไม่ใช่มันลุ่ยมันลูดหรือเปล่านะครับแล้วก็จุดด้านบน นะครับตรงที่เชื่อมต่อเข้ากับเรือนไมล์นะครับ มา แล้วก็มาลูดปอกอันนี้ขึ้นมานะครับจะเจอน็อตตัวนี้นะครับ ขันออกไม่ยากนะครับก็ง่ายๆเลย ก็มือขัน จึ๊บ โอเค ไม่มีปัญหานะเนี่ยนะครับ ดู ไม่เห็น ครับเฟืองยัง ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ เสียงขึ้นไปยันบนนู้นครับ แสดงว่าอันนี้ไม่มีปัญหา นะครับ ได้ยินเสียงหมุนอยู่นะครับ โอเคเรามาดูวิธีการทดสอบว่า เข็มไมล์ด้านบนเรือนไมล์เนี่ยมันทำงานได้ไหมนะครับคือเราหมุนตัวนี้นะครับผมหมุนเนี่ย ได้ยินเสียงอยู่นะครับเราไปดูว่ามันหมุนไหมนะครับเดี๋ยวผมก็จะหมุนไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะแล้วก็ดู เฮ้ยยังไงมันก็ดีอยู่ แสดงว่า ชุดบนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ สายแบบนี้ก็ได้ใช้ได้ปกตินะครับ น่าจะมีปัญหากับไอ้ตัวนี้แล้วแหละนะครับชุดนี้แล้วนะครับ อาจจะได้รื้อนะครับหรือไม่ใช่เขาจะได้ถอดล้อดูนะครับ ว่า มีปัญหากับตัวไหนนะครับ นี่แหละปัญหานะครับ มาเราไปถอดดูกันเราจะถอดล้อเลยนะครับประแจที่ใช้กับน็อตเบอร์นี้ก็คือเบอร์17นะครับนี่ ถอดเลย ปั๊บปั๊บโอ้แน่นมากถอดมือเดียวไม่ได้นะครับต้องสองมือโอเค ระวังนะครับ นี่บูทมันนะครับ อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นก็ เอาออกมาได้เลย มา ดูกันนะครับ มันเป็นอีหยัง นี่ ถอดออกมาดู ปั๊บ ดูนี่ เราสามารถงัดออกมาได้เลยนะครับหาอะไรมาจิ้มงัดออกมาดู นะครับเราก็จะเห็นความบรรลัยของมัน นะครับทำไมไมค์มันไม่ขึ้นนะครับนี่สาเหตุนะฮะดู ฟันเฟือง มันเหี้ยนหมดแล้วนะครับนี่ <laughs> นี่มันจะมีแหวนตัวหนึ่งอยู่นี่ นะครับ สาเหตุนี้ไม่แน่ใจนะครับ จระบีหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ว่ามันเป็นอะไร นะครับแต่ก็รู้แล้วแหละนะครับว่าฟันเฟืองมัน ชิบหายแล้วนะครับ โอเค นะ ร้านอะไรมีขายไหม น่าจะมีเนาะ นะครับ ฟันเฟืองนะครับนี่ ก็เอาตัวอย่างมาให้เขาดูนะครับแล้วให้เขาหยิบให้นะครับ โอ้ ชิบหายแล้ว จะได้เปลี่ยนไหมไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้ง นะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เอาเป็นว่าเรารู้สาเหตุของ เป็นวิธีการหาสาเหตุแล้วกันนะครับหาสาเหตุว่าทำไมไมค์มันไม่ขึ้นนะครับก็วิธีเช็คก็ดูนั่นแหละบนล่างนะครับ ผมก็เคยเจอไอ้นั่นด้วยนะไอ้นั่นขาด นะแหวนใส่ลงไปก่อน ไอ้นั่นขาดก็มีไอ้สายไมค์สายมันอะขาด นะครับเมื่อก่อนผมขี่โซนิกนะผมก็เคยเจอสายไมค์ขาดเหมือนกัน ก็ได้เปลี่ยนสายนะครับ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย นะครับไอ้ฟันเฟืองตัวนี้ก็ไม่แพงหรอกนะครับ เปลี่ยนแต่ข้างในมันเนี่ยนะครับ โอเค เป็นว่าเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่ามัน สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่แหละสาเหตุ ไอ้ตัวนี้อาจจะตายก็ได้มั้งนี่ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวไอ้ฟันเฟืองเล็กที่มันไปขับ เข็มไม้ให้มันหมุนนะครับผม นี่ตัวเล็กนี่อาจจะพังก็ได้นะครับ อาจจะฝืดอาจจะติดก็ไม่ เราก็ไม่ทราบสาเหตุแต่เราต้อง แก้ไปทีละจุดนะครับแก้ไปทีละเปาะนี่คือวิชาช่างนะครับแก้ไปทีละเปาะนะครับจนกว่าจะเจอจุดที่มันใช่จริงๆนะครับ ก็คือรื้อไปเจออะไรพังก็ต้องเปลี่ยนอันนั้นก่อนแก้อันนั้นก่อนนะครับซึ่งมันก็เป็นผลพวง ให้ไอ้ตัวนั้นเสียได้หมดทุกอย่างนะครับก็คือเราจะไล่แก้ไปทีละ1 2 3 4ไปอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าไอ้5พังนะครับแต่มารื้อเจอไอ้1ไอ้1เสียไม่แก้ไม่เปลี่ยนนะครับ ไอ้2เสียไม่แก้ไม่เปลี่ยนไอ้3เสียไม่แก้ไม่เปลี่ยนอันนี้ก็คือ มันก็เหมือนมันแก้ไม่จบนะครับ เพราะว่าเราไปแก้ที่ปลายเหตุนะครับ ต้นเหตุเราไม่ได้แก้ นะครับ นี่คือวิชาช่างที่ผมเรียนมานะที่ผมเข้าใจนะครับ คนอื่นอาจจะไม่ใช่คนอื่นไอ้5พังอาจจะแก้5เลยจบนะครับ ขี่ได้ปกตินี่มันไม่เป็นไรนะครับ ก็อันนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ ดุลยพินิจของช่างแต่ละคนนะครับผม บางคนอาจจะมองขาดนะครับ แก้ตัวนี้อาจจะเป็นแค่ตัวนี้แหละนะครับ ที่พาเพื่อนพาไอ้มันเสียตัวเดียวแน่นอนเปลี่ยนแก้จบอันนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่รถแล้วแต่อาการของรถด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับพูดเยอะเหม็นปากตัวเอง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมประกอบขับนะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะ บ้าเอ้ยรอกันแกะ โอเคขอบคุณครับ